สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา แบ่งปันเรื่อง จะทำยังไงดีถ้าหากว่าเรามีรายได้น้อยแต่ว่าชอบบ้านหรูนะคะ วันนี้เป็นไปได้แน่นอนนะคะ ใครอยากรู้เดี๋ยวตามดูกัน วันนี้ดูตัวจะดำไปนิดนึงนะคะ พอดี แอปที่ใช้เมื่อวันก่อนมันหายไปไหนไม่รู้นะคะ แต่ก็สวยดีนะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสำหรับคนที่ มีรายได้ประจำเดือนเนี่ยไม่เยอะนะคะ แต่ว่าอยากจะได้บ้านหรูๆ แต่ว่าในการซื้อบ้านเนี่ยเรา อาจจะไม่ได้ซื้อคนเดียวนะคะ เราอาจจะซื้อกันทั้งครอบครัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าผ่อนบ้านแต่ละเดือนเนี่ย อันนี้วันนี้ที่จะแนะนำก็คือต้องดูอันนี้เป็นหลักก่อนนะคะ คือ ถ้าเราซื้อไปแล้วนะคะ เราสามารถผ่อนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำยังไงเราถึงจะยื่นกู้ซื้อได้ผ่านนะคะ ที่มาแนะนำวันนี้เพราะว่าจะมีหลายๆเคส สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พอดีเค้กมาไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ ก็คือวันนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่มีรายได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าชอบบ้านสวย ชอบบ้านหรู อยากรู้ว่า ทำยังไงถึงจะซื้อได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธี แต่ว่าก่อนอื่นเลย ก็คือจะต้องสำรวจตัวเองว่า เราสามารถผ่อนได้จริงนะคะ ก็คือถ้าเรามีรายได้น้อยแล้วเราก็ผ่อนคนเดียวเนี่ยนะคะ อันนี้เค้กไม่แนะนำนะ แต่ถ้าหากว่าเรามีรายได้น้อย แต่ว่าเราผ่อนกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็คือเราสามารถผ่อนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่า เอกสารหลักฐานที่จะใช้ในการซื้อเนี่ยทั้งครอบครัวอาจจะมีอยู่แค่คนเดียวนะคะ ก็คือเราซึ่งรายได้เราก็ไม่เยอะนะคะ ยกตัวอย่างโครงการเราแล้วกันนะคะ โครงการนี้นะคะ นี่นะคะ โครงการหมู่บ้านเรานะคะ หมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนซ์ นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,390,000 บาทนะคะ ถ้าหากว่าเรามีรายได้ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็เพิ่งทำงานได้ 1 ปีนะคะ หรือบางท่านอาจจะ 6 เดือนนะคะ เอา 1 ปีแล้วกันเป็นมาตรฐานนะคะ ถ้าน้อยกว่านั้นก็ค่อย ถามเข้ามา เดี๋ยวจะมาตอบอีกที ก็คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานได้ 1 ปี แล้วก็รายได้สตาร์ทนะคะ อยู่ที่เดือนละ 15,000 บาท แล้วเราต้องการบ้านราคาเนี้ยนะคะ ก็คือ 2 ล้านต้นๆนะคะ หรือว่า เอาให้ถึง 3 ล้านบาทเลยนะคะ 2 ล้านต้นถึง 2 ล้านปลาย 2 ล้าน อัพถึง 3 ล้านนะคะ เราจะซื้อได้ยังไงนะคะ วันนี้จะมา แบ่งปันวิธีการกันนะคะ วิธีง่ายๆนะคะก็คือถ้าหากว่าเราไปยื่นกู้คนเดียวนะคะด้วยรายได้ 15,000 บาท เราไม่มีทางที่จะซื้อบ้านราคา 2 ล้านต้นๆหรือว่า 3 ล้านบาทได้นะคะเพราะว่าแบงก์อ่ะเขาจะคำนวณนะคะว่าเราจะสามารถซื้อบ้านได้ราคาเท่าไหร่โดยการเอารายได้ของเรานะคะคูณ100เลยนะคะ ยกตัวอย่างว่าเมื่อกี้นะคะเคบอกว่ารายได้เราอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะก็เอา 15,000 นะคะคูณ100 เท่ากับว่าเราจะสามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้ราคาไม่เกิน 1,500,000 บาทนะคะ แล้ว เราต้องการบ้านหลังเมื่อกี้นะคะ หลังเมื่อกี้นี้หลังนี้นะคะ เราต้องการบ้านหลังนี้นะคะของหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนซ์ ของเราราคา 2,390,000 บาท แต่เรามีรายได้อยู่ที่ 15,000 บาทจะซื้อบ้านราคานี้ได้ยังไงนะคะ ง่ายๆนะคะก็คือถ้าเราซื้อคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรามีเพื่อนไหมนะคะมีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่ามี ใครไหมนะคะที่อยากจะซื้อบ้านเหมือนเรานะคะก็คืออยากจะซื้อตอนนี้เขาอยากจะซื้อบ้านเหมือนกับเราเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ เราอาจจะเช่าบ้านอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าบางท่านก็เช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วรายได้ค่าเช่าตรงนั้นน่ะก็แทบจะผ่อนบ้านได้เลยนะแล้วถ้าใครอยู่อพาร์ตเมนต์หรูๆหน่อยเนี่ยผ่อนบ้านได้สบายเลยนะคะ ก็คือแต่ว่าณวันนี้ เจอโควิดนะคะ เราต้องกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะเราอาจจะขายของออนไลน์อาจจะ เปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่กรุงเทพนะคะเราอาจจะกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็ บ้านเราก็เก่าโทรมแล้วหรือว่าที่บ้านก็ยังเช่าเขาอยู่เลยนะคะเราอยากจะได้ บ้านนะเราอยากจะได้บ้านจริงๆที่ไม่ต้องเช่าแล้วนะคะเราอยากจะได้บ้านเป็นของเราเองนะคะ เราจะซื้อได้ยังไงนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเราเป็น ครอบครัวใหญ่ อาจจะไม่ใหญ่มากอาจจะแบบว่า มี2ครอบครัว3ครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะหรืออย่างน้อย2ครอบครัวอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เราจะทำยังไงนะคะเราจะซื้อบ้านได้ยังไงนะคะวิธีการง่ายมากเลยนะคะก็คือเราก็ อาจจะชวนเพื่อนนะคะ มันต้องมีอยู่แล้วแหละรอบๆตัวเรานะคะลองถามดูนะคะอาจจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เขาก็มีความคิดเดียวกันกับเราเลยว่าเขาต้องการที่จะซื้อบ้านสักทีนะคะแล้วก็เขา ชอบบ้านที่มีราคา สูงนิดนึงเนื่องจากว่าเขาไม่ชอบที่จะอยู่ทาวน์เฮาส์นะคะเขาอยากได้บ้านที่ราคา สมมติว่าเราอยากได้บ้านราคา2ล้านต้นๆแต่ว่า พอดี เราไปชวนเพื่อน เพื่อนก็อยากจะซื้อบ้านเหมือนกับเราเลย แต่เขาอยากจะได้บ้านราคา 3 ล้านบาทนะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะถึงจะสามารถกู้ซื้อบ้านได้นะคะ วันนี้เค้กมีวิธีมาแนะนำนะคะเราได้เพื่อนแล้วใช่ไหมคู่หูนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อบ้านโครงการเดียวกัน ราคาเท่ากันนะคะ ไม่จำเป็นเลยนะคะ แต่วิธีที่เค้กจะแนะนำก็คือ จากรายได้ 15,000 บาท เราจะซื้อบ้านได้แค่ราคา 1,500,000 บาทใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องการบ้านราคา 2 ล้านอัพนะคะ ถึง 3 ล้าน เราจะทำยังไง วิธีการก็คือเราก็หาเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะ ที่มีรายได้เหมือนกันกับเราเนี่ย เราอาจจะชวนเพื่อนในออฟฟิศก็ได้นะคะ เราเงินเดือน 15,000 บาท เพื่อนก็เงินเดือน 15,000 บาท แล้วเพื่อนก็อยากที่จะซื้อบ้านเหมือนกับเราเลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องโครงการเดียวกัน อยู่ใกล้กันหรือว่าราคาเท่ากันไม่จำเป็นเลยนะคะ เราชวนเพื่อนจูงมือกันกับเพื่อนนะคะ มาตกลงโอเคกันว่า เราอยากจะซื้อบ้านราคานี้แล้วเราผ่อนไหวนะ เพราะว่าเราไม่ได้ผ่อนคนเดียวเราผ่อนกันทั้งครอบครัวเลย หรือว่าเราผ่อนคนเดียวแต่ว่าเรามีรายได้เสริม มีรายได้มากกว่าที่โชว์ รายได้ประจำหรือว่าที่เข้าบัญชีนะคะ เพราะฉะนั้นเราผ่อน ไหวแน่นอนนะคะ เราอยากจะชวนเพื่อนเนี่ยมาช่วยซื้อกับเราหน่อยนะคะ แล้วในทางกลับกันนะ ก็คือถ้าเราชวนเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนช่วยมา กู้ร่วมนะมาซื้อกับเราหน่อยนะคะ ตรงเนี้ยเพื่อนก็อาจจะไม่ซื้อกับเรานะคะ แต่ถ้าหากว่า เรามีข้อเสนอ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยก็กำลังจะซื้อบ้านเหมือนกับเรานะคะ เราก็ บอกว่าเธอกำลังจะซื้อบ้านไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันจะไปกู้ร่วมกับเธอนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อ ฉันจะไปซื้อบ้านร่วมกับเธอ แล้วเธอก็มาซื้อบ้านร่วมกับฉัน มันก็เป็นการร่วมมือกันนะคะ วิธีนี้เราก็จะได้บ้านสองหลังของแต่ละคนนะคะ ส่วนการผ่อนก็ผ่อนไปของใครของมันนะคะ ก็ตามปกตินะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้เราสามารถซื้อบ้านได้ใน ราคาที่ ในราคาที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นรายได้เราคนเดียว ล้วนๆหลักๆเนี่ยเราซื้อไม่ได้ วิธีนี้จะทำให้เราสามารถซื้อได้ แล้วก็เพื่อนก็สามารถซื้อได้ด้วยนะคะ แต่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการกู้ร่วมนะคะว่า เป็นเพื่อนกันเนี่ยสามารถที่จะกู้ร่วมได้ไหมนะคะ บางที่ก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มีเทคนิควิธีการแต่ตรงนั้น ไม่บอกดีกว่านะคะบอกแค่หลักๆเท่านี้นะคะ แล้วก็ ถ้า เป็น พ่อแม่ญาติพี่น้องกันนะคะตรงนี้ง่ายมากเลยสามารถทำได้เลยนะคะ หรือว่านามสกุลเดียวกันก็สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันนะมันก็จะมี รายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆใครอยากรู้ก็ หลังไมค์แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะ บอกให้เป็นเคสๆรายๆไปนะคะ งั้นวันนี้ก็น่าจะพอได้ไกด์ไลน์นะคะว่าถ้าเราอยากที่จะซื้อบ้านราคาสูงสักนิดนึงเพราะว่า เราอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าอยากได้บ้านที่สวยกว่านะคะเราจะทำยังไงนะคะง่ายๆนะคะก็เอารายได้2คนรวมกันนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ2คนรวมกันจากที่ 15,000 นะคะ2คนก็กลายเป็น 30,000 สามารถกู้ซื้อบ้านได้ถึง3 ล้านบาทเลยนะคะก็คือถ้าราคาไม่ถึง3ล้านมันก็ผ่านได้ง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะคะ ก็งั้นก็แบ่งปันกันเท่านี้นะคะงั้นก็ ขออนุญาตแนะนำโครงการเรานิดนึงแล้วกันนะคะก่อนอื่นเลยก็แนะนำตัวเค้กก่อนนะคะ เค้กนะคะพรพันธ์ไผ่รอดนะคะเจ้าของโครงการหมู่บ้านดิฟเฟอเรนต์นะคะวันนี้จะมาแนะนำโครงการ ที่ อำเภอคลองหลวงนะคะจังหวัดปทุมนะคะโครงการนี้จะเป็นบ้านแฝดนะคะนี่ให้ดูนะคะ มีโปรเด็ดมากเลยรับรองเดี๋ยวเราฟังกันนะคะ นี่นะคะจะเป็นบ้านแฝดแบบนี้นะบ้านสวยๆแบบนี้นะ ก็ อันนี้ให้ดูภาพใหญ่นะคะจะได้ชัดๆแต่ว่าบ้านจะเป็นบ้านแฝดนะลักษณะก็คือ ติดกันเฉพาะโรงรถเท่านั้นนะคะติดกันเฉพาะโรงรถเท่านั้นนะนี่ให้ดูภาพใหญ่จะได้เห็นชัดๆนะ ให้ดูเป็นหลังเดียวแต่จริงๆแล้วเป็นบ้านแฝดนะ ตรงนี้จะเป็น42 ตารางวานะคะ42 ตารางวา จะเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำจอดรถได้2คันนะคะแล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะถ้า ใครจองโครงการนี้นะคะเราแถมรถให้ฟรี1คันนะนี่นะคะ นี่นะคะ แถมรถฟรี1คันนะคะ เนี่ยรถคันนี้ฟรีไปเลย1คันนะคะแล้วก็โครงการเราพิเศษยังไงนะคะดียังไงนะคะ โครงการเราเนี่ย ฟรีนะคะฟรีค่าส่วนกลางตลอดชีวิตนะคะแล้วก็ระบบไฟ นอกบ้านนะคะจะเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะคะเน้นการประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ ทุกหลังเนี่ยแถมกล้องวงจรปิดฟรีนะคะ แล้วก็เราเน้นนะคะในเรื่องของ ประโยชน์ใช้สอยทุกตารางนิ้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในตัวบ้านเรานะคะ จะใช้ประตูบานเลื่อนทั้งหมดทุกบานเลยนะคะ ถ้าใครชอบบ้านสวยๆของเราก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครบอกว่ามีรถอยู่แล้วนะคะ ไม่อยากได้รถน่ะ อยากได้เป็นอย่างอื่นก็คุยกันได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครไม่ต้องการรถนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินดาวน์หรือว่าฟรีผ่อนให้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้คำนวณมาลืมไปแล้วค่ะ ผ่อนให้ 1 ปีกว่าเลยนะคะ เกือบ 1 ปีครึ่งเลยขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแบงค์นะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้ว รักนะคะ บ๊ายบาย